สวัสดีครับพี่น้องผู้ศิลำรวยไปหนาครับ ขอเสียงดังๆคนสิรวยไปหนานะครับ ผู้ใดสิถูกหวยงวดหนาให้เสียงดังๆก็เก่านะครับ เมื่อนี้ครับ ดีใจหลายครับ ลูกหลานสาวน้อยเพชรบันแพงนะครับพร้อมทีมงานรถแห่สาวน้อยเพชรบันแพงต้องนะครับเมื่อนี้ดีใจครับ ถือว่าได้มาลองล่ำถวายหรือมาแก้บนนะครับได้มาทำ ดังเว้าไว้ นะครับ ก็ขอให้ลูกหลานประสบผลสำเร็จนะครับขอให้แม่ฮันนี่ศรีอีสาน ดลบันดาลประทานพรให้สาวน้อยเพชรบันแพง ให้ทีมงานสาวน้อยเพชรแพงมีสื่อมีเสียงคนเมตตาคนนิยมชมชอบ นะครับ ให้พี่น้องนะครับเมืองแย่ง ลูกหลานสาวน้อยแพงไปโดนๆ ปีนี้ครับ งาน คิวงานนะครับสาวน้อยแพงศรีสะเกษอันดับหนึ่งเลยนะครับ เป็นบ้านหลังที่สองของหมอลำสาวน้อยเพชรแพงเลยครับงานเยอะที่สุดของปีนี้กับปีหน้าที่ว่าจ้างไว้นะครับศรีสะเกษเพชรบ้านแพงจริงๆครับ สุดยอดเลย นะครับ ผมกะนะครับตอบแทนพระคุณโดยการสั่งสรรค์ทีมงานนำทีมงานสั่งสรรค์นะครับพัฒนาก้าวสู่วิสัยทัศน์พัฒนาอย่างต่อเนื่องตลอดไปนะครับฝากศิลปินน้องใหม่น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนำเด้อพี่น้องเด้อลูกหลานศรีสะเกษลูกหลานเลือดเนื้อเชื้อไขของพี่น้องจังหวัดศรีสะเกษนะครับแล้วก็ศิลปินหลายๆคนกำลังทยอยมาสมัคร นะครับหลายๆคน แล้วก็มื้อนี้ครับลูกหลานขอบพระคุณพี่น้องที่มาร่วมให้กำลังใจนะครับได้แล้วนะตัวดีเนาะ ตัวไหนก่อนพี่น้องตัวไหนก่อน บ่เบาแห้งดอกมันสิเคลื่อน เก็บไว้ในใจเนาะ ถือว่าตาดีได้ตาไล่เสียเออดวงไผดวงมั่นแต่ว่าบอกไปก่อนเด้ออุ๋งอิงบ่แมนผู้หมุนอยู่ทางกรุงเทพเด้พี่น้อง เออบ่แมนงวดหน้าบ่ถึกไปควันใส่วี่วี่ควันใส่ลูกข่อยบ่แมนเด้ เลขเนาะเป็นการเสี่ยงทายเป็นการเสี่ยงดวงเออถือว่านะครับงวดนี้งวดที่เราเพิ่นถืองวดหน้าบ่ถือกับพี่น้องกับคงบ่ว่ากันแต่ว่าแม่ฮันนี่เพิ่นคงสิเมตตาอยู่ดอกให้พี่น้องเมดหนี้เมดสินกินอิ่มนอนอุ่นอยู่ดอกเอามื้อนี้ครับลูกหลานถือว่าสิเริ่มต้นลำถวายเสียงนะครับศิลปินบางส่วนเมื่อกี้ลำไปแล้ววรชัยเนาะวรชัยรถแห่ลำเพลินเต้ยเสด็จพี่น้องมีการมีงานครับว่าจ้างได้มีอยู่สองขั้นสองหน่วยครับบ่เปิดแห้งเด้อเคียงเสียงเขาเปิดพร้อมธรรมดาให้พี่น้องฟังให้พี่น้องมวนๆกันนะครับเอานะครับสิฝากผลงานเพลงไม่ล่าสุดที่กำลังนะครับเกือบสี่ล้านวิวแล้วภายในสิบ สิบเอ็ดมือนะครับ เอาเออเอามันสิล้นใส่หัวเพิ่นเนาะเออเออเออเอา เอาน้องอุ๋งอิ๋งครับอาจารย์ ฝากซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับที่พี่น้อง นะครับสั่งซื้อเสียงให้อุ๋งอิ๋ง นะครับอาจารย์ครับตะปิโนก็ได้เพื่อลองสดๆก็ได้ เอาลูก ผลงานเพลงหอบฝันมาหลังหานผลงานเพลงนี้ถวายแม่ฮันนี่ศรีอีสานน้ำเด้อ
อาช่วงนี้ขออนุญาต ลองเพลงหอบฝันไว้หลังหานก่อนกันละกันค่ะ เด็กตา ดำดำกอดวุฒิมสามจบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พ่อกับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮัก ได้มีที่พึ่งที่พา มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจะคำเก็บบุตรมสามอย่างน้ำเสียงใจที่ มี บอกกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ สักสุดเก็บผ้าเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน มา จบอยู่หลัง หาน เหมือนฟ้า บันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ยังดีใจ พองยืนงง พ่อหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ต่อไป พอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างสาม บ่คิดว่าพอเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตา ดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนกลอนลำเพิ่นว่าลำคือมี เอฟ ซี นำเขา ขอบคุณค่ะ หอบเอาความฝัน มา จบอยู่หลัง หาน เหมือนฟ้า บันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ถึงดีใจ พองยืนงง พอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ต่อไป พอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างสาม บ่คิดว่าพอเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตา ดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนกลอนลำเพิ่นว่าลังเถื่อมี เอฟ ซี นำเขา กราบลงตัก ลุงป้า ให้ใส่เสียล้านสาว ผู้หอบฝัน มาลัง หาน
ศิลปินลูกหลานจังหวัดศรีสะเกษพี่น้องครับคนศรีสะเกษโดยเลือดเนื้อเชื้อไข พี่น้องสนับสนุนศิลปินจังหวัดเจ้าของบ้านเจ้าของสิไปสนับสนุนผู้ใดแม่นบ่ครับ เจ้าภาพหลายๆคนไปจ้างหลังเวทีเพิ่นบอกว่าอยากสนับสนุนศิลปินลูกหลานบ้านเจ้าของดีบ่ดีจังไหนเพิ่นก็บอกว่าเมืองแง่งกันสนับสนุนกันอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับฝากไว้อยู่ในใจพี่น้องเบิ่งแง่งบ่ว่าจะเป็นศิลปินหลายๆคน